คุณคิดว่าชีวิตในโรงเรียนแสน perfect นั้นมันเป็นยังไง ลองคิดดูนะ อย่างเช่น การได้รับอนุญาตให้เล่นเกมได้ตลอดทั้งคาบ มันฟังดูสุดยอดเลยใช่ไหมะ ไงครับ ผมเลียม วันหนึ่งเพื่อนๆกับผมได้เข้าเรียนวิชาคอมพิวเตอร์ พวกเราเดินเข้าไปในห้อง แล้วก็เห็นผู้หญิงแปลกหน้าคนหนึ่ง ชุดสุดประหลาดของเธอทำให้พวกเราสนใจ เธอคอสเพลย์เป็นคิสซี่มิสซี่จากเกม Poppy Playtime ผมจำตัวละครนั้นได้ เพราะว่าผมก็ชอบเล่นเกมนี้เหมือนกัน เธอคนนี้น่าจะเพิ่งย้ายเข้ามาใหม่ ถ้าครูเห็นเธอเข้าจะต้องเป็นลมแน่เลย พวกเรากำลังจะไปแนะนำตัวกับเธอ แต่ว่าเธอเดินออกไปก่อน แล้วก็กลับเข้ามาหลังกริ่งเริ่มเรียน
ไง ฉันครูวิลสัน ครูวิชาคอมพิวเตอร์คนใหม่จ้า
ทุกๆคนหัวเราะ ดูเหมือนว่าสาวคนนี้จะเล่นมุกใช้ได้เลย แต่ปรากฏว่าเธอไม่ได้ล้อเล่น เธอเป็นครูของเราจริง ๆ พวกเราช็อกเลย เธอดูเหมือนเด็กมปลายมากเลย แต่ว่ารูปลักษณ์ไม่ใช่อย่างเดียวที่ประหลาด ครูวิลสันชอบเกม Poppy Playtime และครูบอกว่าจะให้เราเล่นเกมอะไรก็ได้ตามใจ พวกเราเล่นเกมตลอดทั้งคาบ บางคนก็เล่นเกนชิน บางคนก็เล่น League of Legends ส่วนผมเล่น Call of Duty ลองคิดดูสิ ครูวิลสันสอนหัวข้อใหม่ในช่วงท้ายคาบ ไม่นานนัก ทั้งโรงเรียนก็พูดถึงครูคนใหม่ พวกเราไม่เคยเจอคนอย่างครูวิลสันมาก่อนเลย เมื่อก่อนผมเคยเล่นเกม Poppy Playtime หลังจากจบคาบนั้นผมก็กลับมาเล่นอีกครั้ง พอถึงบ้านผมก็หมกตัวอยู่แต่ในห้อง พอรู้ตัวอีกทีฟ้าก็มืดแล้ว แล้วผมก็คิดอะไรได้ ถ้าเกิดเราทำโชว์จากเกมนี้ล่ะ มันจะต้องเจ๋งมากแน่ ๆ เลย วันถัดมาไม่ใช่แค่ผมคนเดียวที่กลับไปเล่น Poppy Playtime ครูวิลสันให้เราเล่นเกมอีกครั้ง ทุกคน happy กันหมด ยกเว้นเจ้าเนิร์ดแฮร์รี่ อ่า คือพวกเราไม่เรียนกันเหรอครับ เฮ้ยไอ้เจ้าหมอนี่มันเพี้ยนหรือไง ใครจะอยากเรียนกัน ในเมื่อเราเล่นได้ตลอดทั้งคาบ สุดท้ายครูวิลสันก็เลยให้การบ้านบางอย่างกับเขา และพวกเราที่เหลือก็เล่นเกมกันต่อ พอหลังเลิกเรียน ผมไปหาคุณครู แล้วก็ขอให้ครูวิลสันเล่าเรื่องเกี่ยวกับเกมให้มากกว่านี้ เออคือผมอยากจะสร้างโชว์จากเกมครับ เลยอยากขอให้ครูช่วยผมหน่อย ครูวิลสัน เธอตอบตกลงแบบตาเป็นประกาย แล้วถามว่าผมคิดโชว์แบบไหนเอาไว้ ผมบอกว่าปกติผมชอบเที่ยวกับผู้คนที่จัดการแสดงที่จัตุรัสในเมือง ครูวิลสันบอกว่าอยากจะเจอพวกเขา ระหว่างที่พวกเราออกจากโรงเรียน ผมเห็นแฮร์รี่ เขากำลังบ่นเสียงดังที่ครูวิลสันไม่ยอมสอนพวกเราดีๆ บอกเลยนะว่าหมอเนี่ยมันดักดานมากๆ ทุกคนที่นั่นชอบครูวิลสันกันหมด ผู้จัดการแสดงชอบคอสเพลย์ของครูด้วย แล้วก็บอกว่าไอเดียการแสดงของผมผ่าน แล้วครูวิลสันก็มีไอเดียเด็ด
นี่ทั้งห้องน่าจะร่วมการแสดงด้วยนะ เราจะใช้โปรแกรมคอมพิวเตอร์หลาย ๆ ตัวเพื่อทำเอฟเฟกต์พิเศษ มันต้องเจ๋งมากแน่ ๆ เลย
ๆ ว้าวไอเดียอย่างเจ๋ง ในวันถัดมาครูวิลสันบอกเพื่อนทุกคนในเรื่องโชว์ ทุกคนอยากมีส่วนร่วมด้วย แน่นอนว่ายกเว้นแฮร์รี่ พวกเราเริ่มระดมความคิดกัน ปรากฏว่าเพื่อนร่วมห้องของผมคนหนึ่งเขามีโปรเจคเตอร์กำลังสูง ซึ่งแปลว่าพวกเราสามารถฉายวิดีโอลงบนกำแพงได้ เล่นเอฟเฟกต์เลเซอร์โชว์เป็นเปลวไฟ อย่างเจ๋ง เพื่อนร่วมห้องของเราแคสซี่ เธอก็มีไอเดียที่น่าสนใจด้วย
นี่เรามาคอสเพลย์เป็นตัวละครโปรดในเกมของเรากันไหม
ทุกคนชอบไอเดียนี้ ที่เหลือก็แค่ให้ organize การแสดงเห็นด้วย หลังเราปรึกษากันทุกอย่างแล้ว ครูวิลสันก็แนะนำให้เราสนุกแล้วก็เล่นเกมกัน แน่นอนว่าทุกคนทำอย่างนั้น แต่ว่าจู่ๆครูใหญ่ก็เดินเข้ามาในห้อง พวกเรารีบเก็บมือถือ หยุดพูดคุย แล้วก็แกล้งทำเป็นเปิดหนังสือเรียน ครูใหญ่ส่งเอกสารให้ครูวิลสัน และเขากำลังจะเดินออกไป แฮร์รี่เขาเหมือนจะพูดอะไร เขาต้องคิดจะปากโป้งแน่นอน ผมสะกิดเขาได้ทันเวลาพอดี พอหลังเลิกเรียน ผมก็อดเข้าไปขู่หมอนั่นไม่ได้ นี่นาย อย่าคิดไปหาเรื่องครูวิลสันเชียว เธอเป็นสุดยอดคุณครู และพวกเราโชคดีที่มีเธออยู่นะ แฮร์รี่เขาไม่ได้พูดอะไร แต่ว่าก็มีเพื่อนคนหนึ่งพูดแทรกขึ้นมา เฮ้ยเลียม อย่าบอกนะว่านายชอบเธอ บ้ากันไปใหญ่แล้ว ผมไม่ได้ฟังเรื่องไร้สาระจากเขาเพิ่มเติม และก็ไม่ได้ตอบอะไร ผมทุ่มใจทั้งหมดให้กับการโชว์ครั้งนี้ ตอนกลางดึกผมก็ไม่นอน และทำงานในมือถือแล้วก็ในคอมพิวเตอร์ แม่ผมบ่นอยู่ตลอด วันหนึ่งท่านเดินเข้ามาในห้อง แล้วก็ดึงปลั๊กคอมพิวเตอร์ผมเฉยเลย ผมยังไม่ทันได้ save งานเลยด้วยซ้ำ
นี่จะหยุดเล่นเกมพวกนี้ได้หรือยังฮะ
แม่ครับ ผมไม่ได้เล่นสักหน่อย ผมทำโปรเจกต์วิชาคอมพิวเตอร์อยู่นะ แต่แม่ก็ไม่ยอมเย็นลง แล้วก็ไล่ผมไปนอนอย่างกับเด็กๆเลย หลังเลิกเรียน ผมเลือกที่จะปรึกษางานอยู่กับครูวิลสัน วันหนึ่งพวกเราวางแผนที่จะไปห้อง loft เพื่อปรึกษาการเรื่องเตรียมตัวจัดการแสดง แล้วจู่ๆแคสซี่เธอก็เดินมาหาผม
เฮ้ย นายเก่งคอมใช่หรือเปล่า คือฉันไม่เข้าใจหัวข้อที่แล้วน่ะ นายช่วยฉันได้ไหม
คือเออโทษทีนะ ฉันสายแล้วอะเฮ้ยเธอน่าจะไปขอให้ครูวิลสันช่วยนะ เธอเก่งมากแล้วก็อธิบายได้ดีด้วย ไม่รู้ว่าทำไมแคสซี่ถึงโกรธแล้วก็ลุกออกไปเลย ครูวิลสันกับผมคุยกันเรื่องไอเดียของแคสซี่กับเหล่า Organize พวกเขาชอบมาก และพวกเราก็สั่ง costume กัน วันถัดมา ผมบอกทุกคนว่าอยากคอสเพลย์เป็นตัวไหน แคสซี่เธอได้เจ้าบรอนซ์ของเล่นไดโนเสาร์ นั่นทำให้เธอโกรธอีกแล้ว เธอบอกว่าทำไมถึงเลือกตัวละครสุดเห่ยแบบนี้ให้ บรอนซ์ไม่ดีตรงไหน ผมไม่เข้าใจก็เลยไม่ได้เปลี่ยนอะไร จะว่าไปผมเลือกให้ตัวเองเป็นฮักกี้วักกี้ คิสซี่มิสซี่ก็เป็นคู่หูของเขาในเกม ครูวิลสันกับผมรับหน้าที่การแสดงหลัก โดยมีเลเซอร์ประกอบ พอแคสซี่เห็น costume ของผมทำไมไม่รู้ เธอปรี๊ดแตกแล้วก็เดินหนีไปเลย หลังจบคาบเรียน จู่ๆแฮร์รี่ก็เรียกผมมาคุย เขาอยากจะร่วมทีมกับเราด้วย เขาสนใจเรื่องการทำ Special Effect แล้วก็อยากเรียนรู้การใช้โปรแกรม ผมแปลกใจมากเลย ผมไม่อยากยุ่งกับเขา ผมกะจะปฏิเสธ แต่ครูวิลสันได้ยินที่เราคุยกัน แล้วก็อนุญาตให้เขามาร่วมด้วย ไม่นานผมก็เริ่มสังเกตว่าคุณครูคนอื่นไม่ชอบครูวิลสัน ในช่วงแรกก็อาจจะแค่ซุบซิบนินทา แต่แล้วก็เริ่มนินทากันแบบเปิดเผย พวกเขาตกใจกับพฤติกรรมของครู โดยเฉพาะรูปลักษณ์ครูคณิตแลดูไม่พอใจสุดๆ แต่จะว่าไปก็ไม่มีใครชอบครูคนนี้อยู่แล้ว และตอนนี้ก็จะทำให้นักเรียนยิ่งไม่ชอบเข้าไปใหญ่ ผมมั่นใจว่าพวกครูก็แค่อิจฉา ครูวิลสันเป็นนางเอกของโรงเรียนเรา ไม่เหมือนครูพวกนั้นที่เอาแต่วิจารณ์ วันหนึ่งผมนั่งอยู่ในห้อง แล้วก็ทำงานในคอมพิวเตอร์อยู่ แม่ผมเข้ามาในห้อง แล้วก็เริ่มทำให้ผมเหนื่อยใจ ผมเริ่มนับหนึ่งถึงสิบในใจเพื่อสงบสติอารมณ์ ปกติแม่จะดุด่าผมก่อนแล้วก็ไป แต่คราวนี้ไม่ใช่ แม่กอดอกแล้วก็ถามผมว่าครูคนใหม่เป็นยังไงบ้าง เอ๊ะ แม่รู้ได้ยังไง ปรากฏว่าพ่อแม่เรากำลังคุยกันเรื่องครูวิลสันในแชทกลุ่ม นอกจากนั้นยังไม่พอใจในรูปลักษณ์ของครูอีก แต่ผมว่าเธอเท่มากเลยนะครับ แม่มองผมแปลกๆ เหมือนแม่อยากจะพูดอะไร แต่แล้วแม่ก็เดินออกไป สัปดาห์ต่อมาการแสดงเกือบพร้อมแล้ว พวกเราแปะโปสเตอร์รอบโรงเรียนและในเมือง ในตอนเย็นรอบปฐมทัศน์ พวกเราไปที่ห้อง loft กัน เราต้องเตรียมพวก special effect แล้วซ้อมกันอีกนิดหน่อย แคสซี่ เธอเดินมาหาเราในวินาทีสุดท้าย เธอบอกว่าเธอตกลงจะเป็นบรอนซ์ พวกเราเปลี่ยนชุดแล้วก็ไปเตรียมพร้อม นักเรียนหลายคนทำพลาดแบบโง่ๆ แต่ครูวิลสันกับผมต้องอธิบายทุกอย่างให้ฟังตั้งหลายรอบ แต่ทุกอย่างก็ไปได้สวย ระหว่างนั้นแฮร์รี่ก็ง่วนอยู่กับโปรแกรม โชว์นี้ใช้ Special Effect มากมาย มันเป็นส่วนสำคัญที่สุดเพื่อเพิ่มความระทึก แฮร์รี่ก็ต้องเขียนโปรแกรมให้ถูกต้อง และคุณรู้ไหม เจ้าเนิร์ดนั่นทำพังหมดเลย มีอยู่ช่วงหนึ่งที่ไฟบนเวทีดับลง และอุปกรณ์ทุกอย่างก็ดับหมด แล้วไฟก็กลับมา แล้วกลายเป็นว่าโปรแกรมในคอมพิวเตอร์มันล่ม ข้อมูลทุกอย่างก็เลยหายหมด ความพยายามในวันสุดท้ายสูญเปล่า ผมเดือดมาก ผมบอกแฮร์รี่ว่าถ้าไม่รู้งาน คราวหน้าก็อย่าเสนอตัวรับงานใหญ่ แต่แฮร์รี่กลับเถียงผม เฮ้ยฉันไม่ผิดนะนั่นเป็น glitch ต่างหากเล่า ก็แล้วทำไมไม่ backup ไว้เล่า แฮร์รี่โกรธแล้วก็ไป แถมยังปิดประตูเสียงดัง โอเคเยี่ยม ผมต้องมาแก้ที่เขาทำเละเอาไว้ ผมอยู่ที่ loft กับครูวิลสันจนดึก พวกเราจัดการเรื่องข้อมูลที่โดนลบหายไปคืนมา ทุกคนกลับกันหมดแล้วยกเว้นแคสซี่ เธอขอให้ผมกลับบ้านด้วยกัน ผมบอกเธอว่าผมกับครูวิลสันมีงานต้องทำอีกเพียบ กว่าจะกลับอีกทีก็น่าจะเที่ยงคืนอ้ายที่ผมอยากทำก็คือนอนอยู่บนเตียงแล้วก็หลับไปเลย แต่ว่าแม่ก็เข้ามาขวาง
นี่ลูกหายไปไหนมาน่ะ ดูสิ ขอบตาดำเพราะอดนอนใช่ไหม
ผมเหนื่อยมากจนไม่มีอารมณ์จะเถียงด้วย ผมถอดรองเท้าและเดินเข้าห้อง แต่ว่าแม่ก็ไม่ยอมปล่อย ท่านพยายามดุด่าผมตลอด
ครูประสาอะไรถึงปล่อยให้นักเรียนเล่นเกมในห้อง เพราะเธอใช่ไหม ลูกถึงกลับบ้านดึกเนี่ย
ผมเริ่มเบื่อเต็มที ผมออกโรงปกป้องครูวิลสัน
นี่ไปทำอะไรมากันแน่ฮะ ทำไมต้องใส่ costume แล้วก็แกล้งเป็นคู่รักกันด้วยอะ
ผมเริ่มหัวเสียเต็มที โถแม่ มันก็แค่การแสดงเองอะโอเค ผมนิ่งไปสักพัก แม่รู้เรื่องทั้งหมดนี้ได้ยังไง ปรากฏว่ามาจากกลุ่มแชทของผู้ปกครอง ผมโกรธมากๆ จนพูดอะไรไม่ออก ต้องมีนักเรียนคนหนึ่งคาบข่าวไปบอกพ่อกับแม่ ผมเริ่มเดาออกทันทีว่าเป็นใคร แฮร์รี่ต้องเป็นเจ้าหมอนั่นแน่ๆ ที่ปากสว่างเรื่องของเรา ในตอนเช้า ผมก็เจอเขาออกมาจากห้องพักของครูใหญ่ นั่นยิ่งทำให้ผมสงสัยหนักเลย นี่เขาเอาเรื่องนี้ไปฟ้องครูใหญ่ด้วยเหรอ ผมอยากเข้าไปคุยกับเขา แต่แล้วกริ่งเข้าเรียนก็ดังซะก่อน แฮร์รี่หนีรอดเข้าห้องไปได้ พวกเราเล่นเกมในห้องอีกครั้ง ผมตัดสินใจว่าจะผ่อนคลายสักหน่อย ก็ตอนแรกผมไม่ได้สังเกตคนที่เข้ามาในห้องเรียน ผมเงยหน้าขึ้น แล้วก็เห็นครูใหญ่กับพวกครูคนอื่นๆ หนึ่งในนั้นคือครูคณิตศาสตร์ เธอชี้นิ้วมาทางเราและบอกครูใหญ่
เราบอกแล้วไงคะ ดูสิ พวกนักเรียนทำอะไรกันในคาบของครูวิลสัน เล่นเกมมือถือ และอย่าให้ฉันพูดถึงรูปลักษณ์นะคะ คุณครูไม่ควรทำตัวเหมือนตัวตลก
ผมกัดฟันแน่นและโกรธมากๆ พวกเราลุกขึ้นปกป้องครูวิลสัน และบอกว่าครูทำงานได้ดีแล้ว แต่พวกครูก็ไม่เชื่อ กลับกันเลย พวกครูบอกว่าพวกเราติดเกมกันหมดแล้ว และนั่นเป็นเพราะครูวิลสัน ถึงกับบอกให้ไล่ออกเลยด้วยซ้ำ ผมเลยอยากให้ครูคณิตออกไปซะเอง ครูวิลสันเธอเงียบไปนานมาก แต่ว่าจู่ๆเธอก็มีไอเดียขึ้นมา เธอชวนทุกคนที่มีปัญหากับเธอให้มาดูโชว์ของเรา
งั้นลองดูสิคะว่าที่ผ่านมาพวกนักเรียนทำอะไรกันมาบ้าง ถ้าดูจบแล้วพวกคุณยังมีปัญหา ฉันจะลาออกเองค่ะ
พวกคุณครูเริ่มประท้วง แต่ครูใหญ่เดินเข้ามาและยอมรับเงื่อนไข หลังทุกคนออกไป พวกเราปลอบคิสซี่มิสซี่ของเรา นักเรียนคนอื่นๆ ยกเว้นแฮร์รี่ พยายามให้กำลังใจครูด้วยเหมือนกัน เขาได้แต่นั่งคนเดียวอยู่ที่โต๊ะด้านหลัง ผมไม่ใช่คนเดียวที่คิดว่าเขาปากสว่าง พวกเราก็เลยไปเอาเรื่องเขา แฮร์รี่เขาปฏิเสธทุกอย่าง แล้วเขาบอกว่าเขาไม่ได้บอกพวกครูใหญ่เลย มันยังไงกันแน่ ก็ฉันก็แค่ไปขอว่าอยากจะเรียนกับครูคอมพิวเตอร์คนอื่นก็เท่านั้นเองอะแน่นอนว่าพวกเราไม่เชื่อ แล้วก็บอยคอตเขา พวกเรากังวลกันมาก และพยายามให้กำลังใจครูวิลสัน ครูก็ได้แต่ยิ้ม และบอกว่าทุกอย่างต้องไปได้สวย ในตอนเย็น พวกเราไปที่จัดการแสดง ผู้คนมารวมตัวกันที่นั่น และคุณครูทุกคนรวมทั้งครูใหญ่ พ่อแม่ของพวกเราก็มาด้วย แม่ผมก็มา โถเอ้ยยิ่งแย่เข้าไปใหญ่ ส่วนครูวิลสันก็มาสาย เวลาผ่านไปแล้ว แต่ครูก็ยังไม่มาเลย ครูคณิตของเราก็พูดเยาะเย้ยว่าเธออาจจะกลัวแล้วก็หนีไปแล้วก็ได้ ผมเริ่มกังวลขึ้นมา แต่แล้วก็มีผู้หญิงปรากฏตัวต่อหน้าพวกคุณครู เธอสวมสูทและแต่งตัวเหมือนนักธุรกิจ ทำทรงผมดูดีมากๆ ผมอึ้งไปเลย เฮ้ย นั่นครูวิลสันนี่ เธอเปลี่ยนไปจนผมแทบจำไม่ได้ ทั้งวิธีการพูดก็เปลี่ยน ครูดูจริงจังและสำรวมมากๆ ตอนที่เธอพูดเรื่องการสอนของเธอ ปรากฏว่าครูเรียนมาจากมหาวิทยาลัยชั้นยอดแห่งหนึ่ง ครูไม่ใช่แค่ผู้เชี่ยวชาญด้านคอมพิวเตอร์ แต่ยังเป็นนักจิตวิทยามืออาชีพ ไม่นานมานี้ เธอได้พัฒนาโครงการแปลกใหม่ขึ้นมา
ดิฉันทดลองการสอนในวิธีต่างๆ และก็เจอแบบที่ดีที่สุด ฉันอนุญาตให้นักเรียนเล่นเกม พวกเขาจะได้ผ่อนคลาย และสมองก็จะได้รับข้อมูลได้ดีขึ้น รูปลักษณ์ของฉันก็เป็นส่วนหนึ่งของโครงการค่ะ ดูผลลัพธ์สิคะ พวกเราเตรียมการแสดงมาทั้งอาทิตย์ ขณะนักเรียนที่เรียนไม่ทัน ก็ยังสนใจและก็เข้าร่วมด้วย พวกเขาเริ่มเข้าใจการใช้โปรแกรมมากขึ้น หลังจากทำงานด้าน Special Effect และเราได้เรียนรู้การแก้ปัญหาเป็นทีมอีกด้วย
ผมก็ต้องแปลกใจที่ครูใหญ่ขึ้นมาช่วยพูด เขาบอกว่าครูวิลสันคือผู้เชี่ยวชาญพิเศษ และเขาก็ยอมรับวิธีการของเธอ เขาแทรกพูดขึ้นมาเพื่อตอบคำถามของทุกคนเท่านั้น ทุกคนช็อกกันหมด โดยเฉพาะพวกคุณครู เพราะนึกว่าครูวิลสันจะโดนไล่ออกแบบหมดท่าซะแล้ว แต่แล้วจู่ๆครูวิลสันก็เดินมาหาผม ครูบอกว่าผมเป็นคนคิดไอเดียสำหรับการโชว์ในครั้งนี้ และบอกกับแม่ผม
คุณมีลูกชายที่เก่งมากเลยนะคะ ฉันมั่นใจว่าเขาจะต้องมีอนาคตที่สดใสรออยู่ ฉันจะเขียนจดหมายแนะนำให้ทางมหาวิทยาลัยด้วยตัวเองค่ะ
เมื่อจบการประชุม การแสดงก็เริ่มขึ้นทันที ทุกอย่างเป็นไปได้สวย ยกเว้นอย่างเดียว บลอนส์ไม่อยู่ในโชว์ อืม แคสซี่เขาหายไปไหนนะ เฮ้ย ผมเลยตัดสินใจตามหาเธอ ตอนที่มีเวลาว่าง แคสซี่นั่งหลบมุมอยู่แล้วก็ร้องไห้ ผมเดินเข้าไปแตะไหล่เธอ แล้วก็ถามว่าเธอเป็นอะไรหรือเปล่า เธอผลักผมออก แล้วก็ด่าว่าผมซื่อบื้อ เฮ้ย แล้วทำไมไม่อธิบายแล้วว่ามันเกิดอะไรขึ้น แล้วผมทำอะไรไปล่ะเนี่ย ผมต้องอึ้งเลย เมื่อแคสซี่บอกว่า เธอบอกพ่อกับแม่เรื่องวิชาคอมสุดประหลาดของเรา แถมยังส่งรูปครูวิลสันกับผมตอนที่ใส่ชุด costume จากนั้นก็ไปฟ้องพวกครูแล้วก็ขอให้พวกเขาคุยกับครูใหญ่ ผมงงไปหมด เธอทำแบบนั้นทำไม
ก็เพราะฉันชอบนายไง แต่นายไม่สนใจฉันเลยอ่ะ เอาแต่ไปอยู่กับคุณครู ครูทั้งสวยแล้วก็เก่ง ฉันเลยอยากให้ครูโดนไล่ออกน่ะ
ผมหมดคำพูด ผมจ้องหน้าเธออยู่หลายวินาที แล้วผมก็โกรธเธอ บ้าหรือเปล่า เธอทำทุกอย่างพังได้เลยนะ ผมไม่อยากเจอเธออีกแล้วก็เดินหนีออกมาเลย แล้วก็ไม่เอาเรื่องเธอไปฟ้องด้วย หลังจบการแสดง แม่เดินมาหาผม แม่บอกว่าภูมิใจในตัวผมมาก และสัญญาว่าจะไม่ดุด่าผมอีก ท่านขอแค่ให้ผมดูแลตัวเองดีๆ ในวันรุ่งขึ้น พวกเราก็เจอเซอร์ไพรส์ที่โรงเรียน ในคาบคณิตศาสตร์ พวกเราเดินเข้าไปในห้อง คุณคิดดูสิ พวกเราเจอเซเลอร์มูนยืนอยู่หน้ากระดาน ครูคณิตของเราหันมาคอสเพลย์ บอกเลยว่าพวกเราช็อกมากๆ เรายืนนิ่งอยู่หน้าประตูแล้วก็ขำลั่นออกมาแบบเก็บไม่อยู่ แต่จะว่าไปครูคนอื่นก็เอาวิธีการของครูวิลสันมาปรับใช้ด้วยเหมือนกัน ตอนนี้มีตัวละครในเกมมากมายเดินอยู่เต็มโรงเรียน เป็นเรื่องที่สุดยอดและไม่คิดว่าจะเกิดขึ้นเลย ครูวิลสัน เธอคิดอะไรใหม่ๆได้เสมอ ไม่นานมานี้ครูก็แนะนำเกมใหม่ให้พวกเรา พวกเราเจอกันบ่อยขึ้น แล้วก็คุยกันเรื่องโปรเจกต์ใหม่ แคสซี่ เธอก็ยังรังควานผมไม่เลิก แล้วก็ไม่รู้ว่าจะไล่เธอยังไงดี ยังไงซะ วิชาคอมพิวเตอร์ก็ยังเป็นวิชาโปรดของทุกคน มีแค่แฮร์รี่คนเดียวที่ไปเรียนกับครูคนอื่น เฮ้ย โรงเรียนของทุกคนเป็นยังไงกันบ้างล่ะ มาเล่าให้พวกเราฟังในช่องคอมเมนต์ได้เลยนะครับ